ฉากถัดมาที่ดูมันเนี่ยคือฉากนางสุพรรณมัจฉา ทศกัณฐ์เนี่ยสั่ง บอกว่าให้พาบริวารเนี่ยไปทำลายถนนของพระราม คือฝั่งพระรามเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีการจองถนน คือฉากที่ไอ้เนี่ย ตัวดำๆก็คือนิลพัทตัวขาวๆคือหนุมาน มันมาจองถนนแล้วก็ทะเลาะกัน ไอ้สุครีพนี่เป็นเจ้านายเฮงซวยมาห้ามแล้วไม่ฟัง ก็ร้อนถึงพระราม พระรามต้องให้พระลักษณ์ไปตามมาที่คาดโทษหนุมานไว้ บอกมึงเก่งนะใช่ไหมมึงไปทำถนนให้เสร็จภายในเจ็ดวัน ส่วนนิลพัทเนี่ยให้กลับไปคอยส่งเสบียงมาจากกรุงขีดขิน ทีนี้พอทำถนนกันไปเนี่ยทศกัณฐ์ก็มาสั่งนางสุพรรณมัจฉา พาบริวารมาคาบหินไปทิ้ง นะและหนุมานลงมาเนี่ย เจอหน้ากันฉากแรกนี่มันชี้หน้าด่าเลยนะนะหนุมานเนี่ยมันไม่ใช่จอมเจ้าชู้หรอกนะแต่พอนางนาง สุพรรณมัจฉาเนี่ยน้องปลาทองก็เลยกันว่าง่ายๆหน่อยเรียกชื่อแขกแล้วเรียกผิดเรียกถูกพอได้ยินตอบกลับมาหนุมานได้ยินเสียงแล้วเนี่ยมันหลงเสียงนางกลอนเขาเขียนอย่างนี้นะแต่ไม่จริงมันคิดแผนจับทำเมียดีกว่ามันก็เข้ามาเกี่ยวพาราสี นะแล้วก็ขึ้นมานะนะเข้าไปอยู่ในถ้ำนะก็คือ make love กัน อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของจิตรกรรมรามเกียรติ์ ได้ลูกมาคนหนึ่งก็คือมัจฉานุ ไอตัวลิงตัวขาวๆตัวเล็กๆเนี่ย หน้าเป็นลิง กลายเป็นลิงหางเป็นปลา รูปนี้เป็นรูปที่ทุกคนเวลามาชมจิตรกรรมฝาผนังมันต้องถ่ายรูปนี้ นะแต่ผมขี้เกียจขี้เกียจถ่ายมันไม่มีอะไรไอ้ที่มันๆนี่มันคือตรงนี้ เนี่ย ลิงแม่งหาเหาหาเหาให้กัน อีกสามตัวนั่งสูบกัญชาไอ้ภาพกากพวกเนี้ยมันเหมือนกันเวลามาดูเนี่ยก็ส่องๆมาหน่อยมันจะอยู่บริเวณด้านด้านล่างของห้อง เนี่ย มันดี อันนี้เป็นฉากที่มายราบมาสะกดทัพเนี่ยไม่ใช่ศึกมายราบนะมายราบสะกดทัพก็คือตัวที่มีกล้องกล้องเป่ายาเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปเป่า เป่าพอพระรามสลบเนี่ยมันก็อุ้มไป อุ้มไป นะ ฝ่ายยักษ์นี่มันลีลามากพอมันอุ้มไปเนี่ยมันไม่ฆ่าทันทีมันเอาไปใส่กรงเหล็กไว้ แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยทำพิธีฆ่าไอ้หนุมานมันก็เลยตามไปช่วย ชาหนุมานตามไปช่วยนี่มันโคตรแฟนตาซีนะเพื่อนๆสังเกตไหม เนี่ยมันหักก้านบัวแล้วมันก็ลอดลงไป ไปโผล่ที่เมืองบาดาล แล้วมันก็ไปเจอด่านนู้นด่านนี้มันก็ไปสู้รบปรบมือไปเจอกับด่านช้าง ด่านเพลิงกดเนี่ยมันก็ต้องไปฝ่าแต่ละด่านไอ้ชาหนุมานนี่น่ามาทำเกม นะ ไปเจอลิงเอ้ยไปเจอยุงตัวเท่าแม่ไก่ แล้วก็ไปเจอมัจฉานุ แล้วก็รบกันสู้กันไม่แพ้ไม่ชนะ หนุมานเลยต้องหาวโชว์หาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยที่มาที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดในกลอนเนี่ยหาวเป็นเดือนดาวเดือนแล้วก็ตะวันสามอย่างเลยแต่ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังมีแค่สอง พระรามถูกขังอยู่ในกรงนะ หนุมานไปสู้กับมายราชเป็นฉากที่สู้กันโคตรตลกเลยอ่ะผลัดกันเอาต้นตาลฟาดคนละสามที เนี่ย พอฟาดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันยากตรงนี้ก็คือมันต้องเดินย้อนมาทางซ้ายอีกทีหนึ่ง หนุมานไปช่วยพระพระพระรามออกจากกรงเห็นไหม แล้วก็อุ้มพระรามไป แล้วก็เอาไปไว้ในถ้ำ โครงการแล้วเนี่ยคือศึกกุมภกัน กุมภกันที่คือยักษ์ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยไม่สวมมงกุฎ บางคนก็บอกว่ากุมภกันมันไม่เจ้ายศเจ้าอย่างมันเลยไม่สวมมงกุฎไม่ใช่กุมภกันมันหูกลางกุมภะแปลว่าหม้อกันแปลว่าหูหูมันกลางมันเลยสวมมงกุฎไม่ได้ติดหู ยกออกไปรบกันครั้งแรกเนี่ยเอ่อ พิเภกมานะแล้วก็ไอ้กุมภกันจะให้กลับตัวเลยให้ปริศนาไปสี่ข้อ เอ่อชีโฉด หญิงโหดชายทรชน ช้างงารีนะว่าคือใครแล้วฝั่งพระรามตอบไม่ได้องคตเลยมาหลอกเอาคำถาม ไอ้กุมภกันมันก็เฉลยแหละมันก็บอกว่าคือใครคือใครอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ดูเพื่อนๆลองทายกันในใจก่อน ก็ออกมารบกันครั้งแรกเนี่ย ไอ้กุมภกันมัน หลอกให้สุครีพไปถอนต้นรังจากอุดรทวีปมาพอกลับมาเลยเราสู้ไม่ได้ทีนี้รามเกียรติ์เนี่ยบ้านเราเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือชอบเข้าข้างฝ่ายอยุธยา นี่ในในในฉากนี่คทาหักนะกระบองของไอ้กุมภกันหักแต่ในเรื่องจริงเนี่ยไม่ไม่หักนะ สุครีพสู้ไม่ได้ กุมภกันจับไปจับตัวไปได้แล้วก็หนีปรากฏว่าไอ้หนุมานมันเห็น มันเห็นปุ๊บมันเหาะมาช่วยแล้วมันกัด เนี่ยแล้วก็ลุมกัดกันฝ่ายลูกพระพายชัยชาญทะยานเข้ากัดหูซ้ายขวาสุครีพผู้มีศักดาเข้ากัดนาสากุมภกันไอ้กุมภกันสู้ไม่ได้ร้องไห้แงแงมาฟ้องทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นเจ้านายที่ดีมากก็ปลอบใจ อันการศึกเสียทีแลมีชัยใช่จะมีแต่องค์พระน้องรักแล้วก็สั่งให้ไปรับหอกโมกขศักดิ์แล้วก็ออกไปสู้ใหม่ ด้านบนซ้ายมือนั่นคือฉากที่กุมภกันไปเอาหอกโมกขศักดิ์มาจากพระพรหมคือฝากพระพรหมไว้ นะแล้วจะมาทำพิธีรับหอกไอ้พิเภกก็เลยให้หนุมานกับองคตเนี่ย ปลอมเป็นหมาเน่าหนุมานเป็นหมาเน่าองคตเป็นอีกาจิกไป คือลอยไปคือไอ้กุมภกันเนี่ยเป็นยักษ์รักความสะอาดถ้ามันเจอของสกปรกเนี่ยแล้วเออมันอาเจียนก็จะเสียพิธี ตรงนี้จิตรกรเขียนเก่งมากนะตอนที่ลอยไปอยู่ตรงหน้าของกุมภกันเนี่ยเพื่อนๆสังเกต มันเหมือนมีกลิ่นฟุ้งออกมาจริงๆเลยนะ ไอ้ทศไอ้กุมภกันมันก็เลยอ้วกแตกเสียพิธี หอกก็เลยไม่คมตอนออกไปรบกับพระลักษณ์พระลักษณ์ก็เลยแค่สลบไม่ถึงตาย อ่ะดูอีกที ภาพตรงนี้ฝีมือไหม จากฉากกุมภกันเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ให้เพื่อนๆเดินเลี้ยวออกมานะทางเข้าโบสถ์จะอยู่ทางนี้ คือตอนก่อนมีโควิดเนี่ยทางเข้าโบสถ์เนี่ยมันอยู่ทางซ้ายแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ทางขวาของตัวโบสถ์ เนื่องจากในโบสถ์เนี่ย เขาห้ามถ่ายถ่ายภาพ ห้ามถ่ายภาพภาพเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ห้ามหมดนะ ออกมาตรงนี้ ตรงนี้จะมีศาลารายตอนเวลาเรามาเที่ยวกันจริงเนี่ย พอมาถึงตรงนี้มันจะประมาณเที่ยงหนึ่งจะมานั่งกินข้าวกันแถวๆนี้ เป็นฉากที่พระลักษณ์ถูกหอกโมกสับแล้วก็สลบนะฮะ พี่เพ่งเนี่ยก็บอกว่าถ้าโดนแสงแดดเนี่ยจะตาย หนุมานเลยไปเจรจากับพระอาทิตย์บอกว่า งดเดินรถหนึ่งวันได้ไหมพระอาทิตย์บอกเฮ้ยไม่ได้แต่นี้จะหอกแฝงกลีบเมฆไป ไม่ให้แสงแดดเนี่ยส่องไปต้องพระลักษณ์ แล้วหนุมานเนี่ยนิมิตกายาใหญ่เท่าบรมพรหมมาร ก็ปีนเขาไปเก็บยามาสังกรณีตรีชวาอะไรที่เราเรียนกันตั้งแต่เด็กนี่แหละ ฉากนี้กุมภกันนิมิตกายาใหญ่เท่าบรมพรหมมารไอ้บรมพรหมมารนี่บางทีกรอนเขาเบื่อเบื่อเขาก็กลายเป็นบรมพรหมเมธนะ มันมานอนขวางทางน้ำไม่ให้ไหลไปฝั่งอยุธยา คือกลยุทธ์มันเนี่ยเหมือนกันก็คือให้ทางฝั่งอยุธยาเนี่ยแม่งหมดอะไรตายอยากแล้วก็ยกทัพกลับมันคิดแค่นั้นเองนะไอ้พิเภกก็บอกว่าเออไอ้ กุมภการไปทำพิธีแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนหนุมานต้องไปดูเอง หนุมานเนี่ยก็เลยแปลงกายเป็นเหยี่ยวใหญ่ไปแล้วก็ไปเจอนางกำนัน หนุมานไม่เป็นจอมโหดนะ นางกำนันมันมีอยู่คนหนึ่งอยู่ไกลพวกเนี่ย หนุมานมันก็จับฆ่าแล้วก็แปลงเป็นนางกำนันนะฮะก็ไปเจอกุมภกันแล้วก็สู้กัน ในกลอนรามเกียรติ์เนี่ยสู้กันแค่ไม่กี่คำกลอนเองนะแล้วกุมภกันเนี่ยมันวิ่งหนีกลับเข้ากรุงลงกา ผมก็งงๆฉากนี้เหมือนกันแต่เติมวิทย์ก็บอกว่าไอ้กุมภกันมันเข็ดเขี้ยวเพราะครั้งก่อนมันโดนกัดก็เป็นไปได้ว่าสำนวนเข็ดเขี้ยวเนี่ยมีที่มาจากกุมภกันโดนหนุมานกัด
ฉากนี้เป็นฉากที่พระรามแผลงศรสังหารกุมภกรรณ
ห้องที่หกสิบหก ศึกอินทรชิตครั้งแรกออกมารบกับพระรามยังไม่ทันแพ้ชนะกัน ดวงอาทิตย์ตกดินก็เลิกทัพแล้วบอกพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ อินทรชิตนี่เป็นยักษ์ที่ออกรบเนี่ย บ่อย เป็นอันดับสองรองจากทศกัณฐ์นะก็ไปทำพิธี คืออาวุธของฝั่งลงกาเนี่ยเอาไปใช้ทันทีไม่ได้ต้องไปทำพิธีอันนี้ก็คือพิธีชุบศรนาคบาศ นะ คืออาวุธมันผิดกันฝั่งอยุธยาเนี่ยคว้าศรมาปุ๊บไปสู้ได้เลยแต่ฝั่งลงกาต้องไปทำพิธีทุกครั้ง แล้วก็ถูกฝั่งอยุธยาแม่งมาทำลายพิธีอาวุธก็เลยใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ชามภูวราชเป็นลิงที่ออกฉากสำคัญเนี่ยฉากเนี้ยฉากเดียวนะแปลงเป็นหมีแล้วมาทำลายพิธีซึ่งทำไมถึงเป็นหมีเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วนาคมันก็เลื้อยหนี พิธีไอ้นาคบาทเนี่ยก็เลยมีฤทธิ์ไม่เต็มที่ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นฉากที่สำคัญมากๆแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้ มันทำให้เวลาที่เรามาดูเนี่ย ฉากนี้มันดูค่อนข้างยากไอ้ตรงนาคบาทนี่ยังดูไม่ค่อยยากนะฮะเพราะไอ้ตรงที่เขาเก็บของจริงมันมันพ้นฉากนี้ไปแล้ว อันเนี้ยอินทรชิตแผงศรมาเป็นนาคสลบกันทั้งกองทัพ แล้วอินทรชิตเนี่ยมันเสด็จกลับเข้าเมืองมันไม่ฆ่าคือถ้ามันฆ่าเนี่ยฉากนี้ลงกาชนะไปแล้ว นะแต่เราไม่ว่ากัน ทีนี้ไอ้ตรงนี้เดินยาก นะส่องยากหน่อย เนี่ย สลบกันแล้วมันก็ยกทัพกลับ ศึกนาคบาทสลบครั้งแรกคือทั้งเรื่องเนี่ยมันมีอินทรชิตคนเดียวที่มีอาวุธอานุภาพร้ายแรงขนาดนี้ พอเอ่อฉากต่อจากนั้นเนี่ยก็คือฉากพรหมาส พรหมาสเนี่ยก็คืออินทรชิตเนี่ยมีมนต์แปลงกายเป็นพระอินทร์ด้วย
ภาพนี้เป็นภาพที่ผมใช้กล้องซูมเข้าไปถ่าย ศึกพรหมาสตร์สลบกันทั้งกองทัพครั้งที่สอง
การออกรบครั้งแรกหลังจากที่อินทรชิตตายคืออินทรชิตเนี่ยอาวุธมันดีสุดในฝั่งลงกาแต่มันหยิ่งทะนงไอ้ครั้งแรกตอนนาคบาทไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนพรหมาสเนี่ยเขาสลบกันทั้งกองทัพ มันไม่ฆ่าผิดซ้ำสอง ทีนี้พอพระลักษณ์ฟื้นแล้วเนี่ยพิเภกก็เลยสั่งให้ยกทัพไปทำลายสอนวิษณุปานำที่โรงพิธี อินทรชิตก็เลยอาวุธหมดแล้วก็มายืมอาวุธพ่อออกไปรบแล้วก็ตาย ทศกัณฐ์ก็เลยต้องออกรบมาเป็นครั้งแรกอันนี้คือฉากรถทรงที่ตำวิทย์เขาคิดว่าสวยที่สุดตอนที่ผมทำหนังสือรามเกียรติ์ครั้งแรกเนี่ยเราใช้รูปนี้เป็นรูปปก ใช้รถพระรามเป็นปกหน้ารถทศกัณฐ์เป็นปกหลัง ยักษ์ที่ศึกยักษ์เนี่ยที่เราจะดูเนี่ยศึกสุดท้ายเนี่ยเราจะดูคนนี้ก็คือท้าวสหัสเดชะ สหัสเดชะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับทศกัณฐ์หรอกคนที่เกี่ยวข้องคือคนนี้ คือมูลพลัมมูลพลัมเนี่ยเป็นศิษย์สำนักเดียวกับ ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์มีจดหมายไปขอให้มาช่วยรบสหัสเดชะเนี่ยซึ่งเป็นพี่เนี่ยมารบด้วยแต่มันเป็นยักษ์ประหลาดมาก มันเอานางสนมนางกำนันเนี่ยมาด้วยห้าร้อยคนใส่รถมาแล้วทีนี้รถมันคันใหญ่กว่าของคนอื่นๆเห็นไหมฮะเปรียบเทียบกับรถทศกัณฐ์เนี่ยทศกัณฐ์ไม่เห็นรถใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คงไม่เสด็จลงจากรถแน่เลย มันก็เลยสั่งให้รื้อกำแพงเมืองแล้วก็เสด็จเข้าไป เข้าไปในเมือง แล้วก็เลี้ยงกันอะไรกันนะ ไอสัตว์เดชะนี่เดี๋ยวถูกหนุมานหลอกฆ่าตายคือฉากที่ทศกัณฐ์ทำพิธีอุโมงค์ ก็คือขุดอุโมงค์มาแล้วก็ปิดฝาอุโมงค์เนี่ยเปิดไม่ออกต้องไปถามพี่เพกว่ารหัสเปิดเนี่ยมันคืออะไรพี่เพกบอกต้องไปขอนางล้างน้ำล้างเท้าสตรีในลงกาหนุมานก็เลยไปขอน้ำล้างเท้านางเบญจกายมาแล้วพอเปิดเข้าไปได้เนี่ย ไอเนี่ยไอลิงตัวที่สีแดงๆตัวตัวในอ่ะคือสุครีไอตัวนอกคือนิลนนท์ ก็มาแกล้งทศกัณฐ์ยังไงอ่ะทศกัณฐ์ก็ไม่โกรธคือพิธีเนี้ยมันจะถูกทำลายก็ต่อเมื่อทศกัณฐ์ตบะแตกโกรธผู้อื่น ก็จะพิธีเสียพิธีทันทีเลย ไอ้สุครีพก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันทำตั้งเยอะทำไมไอ้ทศกัณฐ์มันไม่โกรธวะปรึกษาหนุมานหนุมานบอกว่าเสน่หาโทโสใกล้กัน แม่งเลยไปจับไปอุ้มมานางนางเอ่อนางบรรโทมา พออุ้มมาได้ปุ๊บเนี่ย มันจับมาหยอก ไอ้หนุมานมันหยอกนางมณโฑตรงเนี้ยทศกัณฐ์ตบะแตกโกรธทันทีเสียพิธี คือเป็นฉากตอนที่จะมาถามทาง ไปจับไอ้ วิรุณจำบัง นะวิรุณจำบังหนีไปซ่อนอยู่ในฟองน้ำ หนุมานนี่มันพอพอมันฆ่าฆ่าทายแล้วเนี่ยมันกลับมามีอะไรกันนางอีกครั้ง แล้วค่อยส่งขึ้นสวรรค์ โยน อะไรเติมวิชีอะไร อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ฉากหนุมานเอาหัวไปถวาย ถวายเอ่อพระรามเนี่ยพระรามยืนอยู่งั้นก็ชื่นชม นี่คือฉากท้าวมาลีวราชว่าความ ฉากเนี้ย มันเป็นฉากที่เป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งของทศกัณฐ์ ท้าวมาลีวราชเนี่ยมีศักดิ์เป็นปู่ของทศกัณฐ์นะ คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับจตุรพักษ์ปู่แท้ๆของทศกัณฐ์บอกว่าให้ทศกัณฐ์เนี่ยคืนนางสีดาอันนี้ถ้าทศกัณฐ์คืนเนี่ยนะจบเลยเรื่องนี้ เพราะว่าพระรามก็จะหมดข้ออ้างแล้วทีนี้เนี่ยมันคืนได้ไงเพราะว่าปู่สั่งมันไม่เสียศักดิ์ศรีไม่เสียแน่แต่มันยึดติดกับกลยุทธ์มันก็เลยไม่ยอมคืน พระรามกับนางสีดาเนี่ยเขาให้การตรงกัน แต่ทศกัณฐ์เนี่ยมันให้การอีกอย่างหนึ่งท้าวมาลีวราชก็เลยสั่งให้คืนแต่ไม่ยอมคืนก็เลยต้องพากลับไปไว้ที่สวนของทศกัณฐ์ดังเดิม แล้วก็รบกันต่อฉากนี้เป็นอีกฉากหนึ่งที่ดูสนุกนะฮะก็คือพระลักษณ์ถูกหอกกบิลพัทของทศกัณฐ์และหนุมานต้องไปเก็บยา ก็ไปเก็บเนี่ยเก็บยามันมียามีขี้วัวมีนู่นมีนี่มีนั่นเนี่ยนะแต่อันเนี้ยทศกัณฐ์มั่นใจมากเพราะว่ามันต้องใช้หินบดยาเนี่ย ซึ่งไอ้แม่หินเนี่ยอยู่ที่ เมืองบาดาลส่วนลูกหินเนี่ยไอตัวที่ที่บดยานี่นะมันอยู่ในหมอนทศกัณฐ์หนุมานมันแสบมาก มันเหาะเข้ามาเนี่ยท่ามันก็จะคล้ายกับตอนที่ลักพาตัวท้าวมหาชมพูถอดยอดปราสาทแล้วลงไปคือพอมันได้หินบดยาแล้วเนี่ย มันแสบก็คือมันมัดผมนาง มนโทกับทศกัณฐ์ติดกัน แล้วมันสาปซ้ำมันบอกว่าแม้แต่พระอินทร์เนี่ยก็แก้ไม่ได้ มันสักวิธีแก้ไว้บนหน้าผากตื่นเช้ามาเนี่ยผมติดกันไม่รู้ทำยังไงทศกัณฐ์ก็เลยให้เชิญพระโคบุตรอาจารย์มาพระโคบุตรอาจารย์ก็แก้ไม่ออกทีนี้เหลือบไปเห็นที่หน้าผากมันเขียนวิธีแก้ไว้ก็คือต้องให้นางมนโทตบกระบาลทศกัณฐ์ นางมนโทก็ไม่กล้าตบทศกัณฐ์ก็บอกไม่ตบเดี๋ยวผมมาติดอยู่อยู่อย่างนี้ทั้งวันมันทำงานทำการไม่ได้ตบเถอะจ้า นางมนโทยกมือไหว้แล้วก็ตบกระบาลผมก็หลุดทันที อันนี้คืออีกฉากหนึ่งที่ทศกัณฐ์ออกมารบกับพระรามนะฉากนี้เนี่ย ทศกัณฐ์เนี่ยโดนศรของพระรามในหลายที แต่ไม่ตายที่ไม่ตายเนื่องจากตอนต้นต้นเรื่องเนี่ยหลังจากที่ถูกนางเอ่อถูกพาลีชิงนางมนโทไปแล้วเนี่ยไปบอกให้พระโคบุตรอาจารย์ทำพิธีถอดกล่องดวงใจ ถอดดวงจิตใส่กล่องดวงใจเก็บไว้ที่พระโคบุตรฤาษีก็เลยฆ่าไม่ตาย นะ ถัดจากเนี้ยหนุมานก็เลยจะต้องไปชิงกล่องดวงใจมา หนุมานก็ไปกับองคต เหาะไปฟู ฟูฟูฟู มา แล้วก็ลงมาก็พาไปเฝ้า
โคบุตรจารย์ก่อน
ไปพระโคบุตรอาจารย์เนี่ยนะแล้วก็ไปบอกเนี่ยให้พาไปเฝ้าหน่อยพระโคบุตรก็จะไปเฝ้าทีนี้หนุมานบอกอ้าวแล้วกล่องดวงใจเก็บไว้อย่างนี้จะปลอดภัยเหรอพระโคบุตรก็อาจารย์เออจริงไหมทำไงดีบอกก็เอาไปด้วยสิ พอเอาไปด้วยเนี่ยมาเนี่ย ไอ้หนุมานมันตอนก่อนจะเข้าเมืองเนี่ยมันก็บอกว่าไอ้กล่องดวงใจนี่ถ้าเข้าไปใกล้ทศกัณฐ์แล้วมันดวงจิตมันจะไม่กลับเข้าไปที่ทศกัณฐ์เหรอโคบุตรอาจารย์ก็บอกเออจริงไว้แล้วทำไงดีบอกก็ฝากพี่ไอ้องคตไว้ เดี๋ยวตาพาหลานไปคนเดียวพอไปเข้าเฝ้า นะส่วนองคตถือกล่องดวงใจไว้ก่อนหน้านี้หนุมานน่ะมันทำกล่องดวงใจปลอม พอฉากที่ไปเข้าเฝ้าในระหว่างเนี้ย องคตเนี่ยมันเอากล่องดวงใจของจริงเนี่ยไปฝังแล้วเอากล่องดวงใจปลอมกลับมาฉากเข้าไปเจอกันครั้งแรกนี่ทศกัณฐ์นี่ถึงขั้นจะฆ่าหนุมานเลยนะเพราะหนุมานคือลิงที่ฆ่ายักษ์ไปเยอะที่สุด พระโคบุตรก็ห้ามแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็มาปรึกษากันทศกัณฐ์ก็ไม่ได้วู่วามนะก็สืบความอะไรกันจนบทสุดท้ายเนี่ยเอาขุนนางมาขุนนางก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้รับหนุมานไว้ เลียงหนุมานก็ ไอ ทศกัณฐ์ก็เลี้ยงหนุมานแบบเป็นลูกเลยหนุมานก็มีมงกุฎสวมมีเครื่องประดับใส่ แต่อันนี้มันเป็นแผน ฉากนี้เป็นฉากที่หนุมานหลังจากที่มาเป็นลูกบุญธรรมของทศกัณฐ์แล้วเนี่ยก็ยกออกมารบพอมาถึงสนามรบเนี่ยมันบอกพวกท่านหยุดรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปคนเดียว มันก็ไปคนเดียวซัดเขาสลบทั้งกองทัพ แล้วก็ไปเจอกับพระลักษณ์ ก็ทำสงครามปากกัน นะว่านู่นว่านี่พระลักษณ์ก็งงว่าเฮ้ยทำไมหนุมานปราพักวะ ก็กลับไปถามพี่พี่ก็บอกคอยดูไปก่อนว่ามันเป็นยังไง พอไปถึงเนี่ยหนุมานมันรบชนะแล้ว กลับเข้าเมืองทศกัณฐ์ก็ถามว่าไปรบวันนี้เป็นยังไงหนุมานนี่มันฉลาดมากมันไม่ทูลเองมันให้รองแม่ทัพทูลรองแม่ทัพก็รายงานว่าหนุมานเก่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ทศกัณฐ์พอได้ฟังเนี่ยก็เลย ยกสมบัติของอินทรชิตให้ทั้งหมดรวมทั้งนางสุวรรณกันยุมา ผู้หญิง คนที่หกที่หนุมานมีอะไรด้วย นี่คือภาพศึกชิงนางครั้งแรกทศกัณฐ์ได้รับประทานนางมณโฑมาจากพระอิศวร แล้วเหาะผ่านขีดขินของพาลีไอ้พาลีมันเข้ามาชิง พาลีได้พรมาจากพระอิศวรว่าสู้กับใคร กำลังของศัตรูจะลดลงกึ่งหนึ่งและกึ่งนั้นมาเพิ่มให้พาลี ก็เลยชิงนางมณโฑไปได้ทศกัณฐ์ก็ตรอมใจอยู่เจ็ดเดือนฉากสุดท้ายที่เราจะดูกันคือฉากพระรามสั่งฆ่านางสีดา คือที่มาเนี่ยมันมาจาก นางคนนี้นางอดุลปีศาจ คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะเขียนสั้นๆแค่ว่าวงทศกัณฐ์ก็คือเป็นญาติกับทศกัณฐ์แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เนี่ยมาปลอมเป็นนางกำนัลเข้ามาแล้วบอกว่าอยากเห็นรูปทศกัณฐ์ นางสีดาไปอยู่หลายปีช่วยวาดให้ดูหน่อยนางก็วาดใส่กระดานชนวนเนี่ยไอ้ตรงนี้นางสีดาต้องมี something กับทศกัณฐ์แน่ๆเพราะเห็นหน้ากันเนี่ยทั้งหมดแค่สามครั้งตอนแรกที่ทศกัณฐ์ไปลักพานางมา ครั้งที่สองตอนที่ทศกัณฐ์เสด็จเข้าไปในสวน เพื่อเกี้ยวนางก็ถูกนางด่า ครั้งสุดท้ายก็คือตอนท้าวมาลีวราชว่าความหลังจากนั้นไม่ได้เห็นกันอีกเลยเห็นกันแค่สามครั้งแล้วจากกันมาเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาเป็นปีๆแล้วยังวาดรูปทศกัณฐ์ได้อยู่เพราะฉะนั้นต้องมี something ทีนี้ไอตอนวาดรูปเสร็จเนี่ย พระรามไปประพาสป่ากำลังเสด็จกลับมา นางสีดาก็ไม่รู้จะทำไงก็ซุกรูปเข้าไปใต้เตียงเพราะว่ามันเช็ดไม่ออก ไอ้นางพอวาดเสร็จเนี่ยนางอดุลปีศาจเข้าไปสิงรูปพระรามมานอนคืนนั้นเร่าร้อนก็ให้ค้นหาจนเจอรูปทศกัณฐ์แล้วก็มาซักไซไล่เรียงกันว่าใครเป็นคนวาด นางสีดาก็คิดว่าไม่เชื่อเรื่องร้ายแรงน้องเองค่ะน้องเองค่ะ ไอ้พระรามนี่มันเป็นจอมโหดมันสั่งฆ่าเลยบอกพระลักษณ์เอาไปฆ่าแล้วฆ่าให้ตายในคืนนั้นพระลักษณ์ก็จำใจ ตอนนั้นนางสีดาท้องอยู่นะ พระรามรู้ไหมว่า นางสีดาท้องรู้ พระลักษณ์รู้ไหมรู้งั้นฉากนี้คนที่ลำบากใจที่สุดคือพระลักษณ์ฉากแม่งพิรีพิไรมากตอนผมอ่านใหม่ๆเนี่ยครั้งหลังๆเนี่ยไม่ไม่อ่านเลยฉากนี้พระลักษณ์แข็งใจฟันไปดาบกลายเป็นพวงมาลัยไปคล้องคอนางสีดาทีนี้ไอ้ตอนที่พระรามสั่งฆ่าเนี่ยบอกให้แหวะอกเอาดวงจิตมาให้พี่ดูด้วย ไอ้พระลักษณ์พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยเห็นนางสีดาไม่ตายนางสีดาก็ไปปลูกกระท่อมอยู่อะไรเนี่ยนะ พระอินทร์หรืออะไรนิมิตกายาลงมา เป็นกวาง ให้พระลักษณ์แหวะเอาดวงใจไป ทีนี้ต้องเดินย้อนไปข้างซ้ายเอาดวงใจไปถวายให้พระรามดู พระรามดูเนี่ย พระรามเห็นว่าเอ๊ะ มันเหมือนไม่ใช่หัวใจมนุษย์นะมิน่าอีนี่มันถึงแปลกๆ